ต่ายน้อยหรรษาตอนที่18ที่เป็นเพลง เราต้องมาเล่นเพลงกัน ฮะ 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 ฮะตดแม่ง มาดูไม่ยากในการขับรถเลยนี่หว่า เฮ้ย นี่ปุ้ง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 นี่นี่กดแบแต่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  แต่ แต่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  น้ำเรียบร้อยเลยลอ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 ยลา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  ลาลาฮะรถบรรทุก เรียบร้อย นี่นะจุ จุ ขึ้นขึ้นอย่างนี้ ฮะ ไปแล้วตามไปฮะตำรวจ ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงยิงยิงเรียบร้อยตดแม่งมานี่เลย นี่กันได้เว้ยยิง ยิงมันให้ตาย ยิงเอาไปกินไปกิน ดีแด่ว้า ฮะ What the hell?